I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หวานเจี๊ยบลิเวอร์พูลไม่หนักเชลซีชนโบโรจับสลาก FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย จับติ้ว FA คัพรอบ 8 ทีม ซึ่งลูกนาง FA คัพประจำฤดูกาล 2021-2022 ได้มีการจับสลากประกบคู่การแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 3 มีนาคม ก่อนที่เกมการแข่งขันรอบที่ 5 คู่ระหว่างเอเวอร์ตันกับบอร์นวูดจะลงฟาดแข่งกันราวครึ่งชั่วโมง ซึ่งผลปรากฏว่าแกเรธ เซาธ์เกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษที่ได้รับเกียรติให้จับสลาก ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเราเจองานไม่หนักมากนัก เพราะหงส์แดงถูกจับรอชนกับผู้ชนะของคู่ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่จะเตะกันในวันจันทร์ที่ 7 มีนาคมนี้ ส่วนรองแชมป์เก่าอย่างเชลซีจะต้องออกไปเยือนมิดเดิลสโบรทีมม้ามืดที่รอบก่อนนะครับสามารถเกียรติทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์ขณะที่แมนเชสเตอร์ทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกชนกับทีมฟอร์มกลางอย่างนักบุญเซาแธมป์ตัน สรุปผลการประกบคู่เอฟเอคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายมีดังนี้ คริสตัลพาเลซจากพรีเมียร์ลีกพบกับเอเวอร์ตันพรีเมียร์ลีกหรือบอร์นวูดจากนอกลีกนอตติงแฮมฟอเรสต์จากเดอะแชมเปี้ยนชิพหรือฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์จากเดอะแชมเปี้ยนชิพที่จะพบกับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีก มิดเดิลสโบรจากเดอะแชมเปี้ยนชิพพบกับเชลซีจากพรีเมียร์ลีกเซาท์แฮมป์ตันจากพรีเมียร์ลีกพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากศึกพรีเมียร์ลีก ทั้งนี้นะครับการแข่งขันรอบดังกล่าวจะมีขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ของวันที่ 19-20 มีนาคมนี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเราไม่หนักมากนะครับหวานเจี๊ยบ โดยเก่ามือขวาสูสีบอลเปิดราคากุนซือลิเวอร์พูลหากเจอร์เก้นคล็อปอำลา ตัวแทนเจอร์เก้นคล็อปร้านภูเมืองผู้ดีเปิดราคากุนซือลิเวอร์พูลคนต่อไปถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปอำลาทีมในปี 2024 โดยยกเด็กเก่าเต็งหนึ่งโดยมีมือขวาคนปัจจุบันตามมาติด เบทแฟนนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษยกย่องให้สตีเวน เจอราร์ดอดีตกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลขึ้นเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้มาเป็นผู้จัดการทีมหงส์แดงหากเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันอำลาถิ่นแอนฟิลด์ ก่อนหน้านี้เมื่อวันพุธที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปเพิ่งออกมายอมรับว่ายังไม่รู้อนาคตของตัวเองว่าจะได้อยู่กุมเงียนลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่หลังสัญญาฉบับปัจจุบันจะสิ้นสุดลงในปี 2024 โดยนับตั้งแต่ที่มารับงานเมื่อปี 2015 เจอร์เก้นคล็อปพาทีมได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพสโมสรโลกและล่าสุดเป็นศึกคาราบาวครับ ร้านภูเมืองผู้ดีนะครับก็ได้เปิดราคาให้สตีเวนเจอราร์ดที่เวลานี้เป็นกุนซือของสิงห์ผงาดอาร์เซนอลวิลล่าขึ้นเป็นเต็งหนึ่งที่อัตราต่อรองอยู่ที่ 6-4 แทง 4 จ่าย 6 ไม่รวมทุน ขณะที่เป๊ปไลเดอร์มือขวาของเจอร์เก้นคล็อปซึ่งตามมาเป็นเต็ง2ในราคาที่ไม่ห่างกันมากนักที่ 11-5 แทง 5 จ่าย 11 ไม่รวมทุนนะครับ เราไปดูอัตราต่อรองผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปกันเลยนะครับจากเบทแฟร์ เต็ง1สตีเวนเจอราร์ด 6-4 เต็ง2เป๊ปลินเดอร์ 11-5 เต็ง3ชาบี้อลอนโซ 11-2 เต็ง4ยูเลียนนาเกลสมัน 10-1 เต็ง5ราฟาเอลเบนิเตส 16-1 เต็ง6มี2คนนะครับดิโก้ซิเมโอเน่ 20-1 และโทมัสทูเคิล 20-1 เต็ง8ก็มี2คนนะครับ มัสซิมิโลโนอาเรกี 25-1 และเจมส์มิลเนอร์ 25-1 ส่วนเต็ง10อันโตนิโอคอนเต้ 33-1 นะครับ มาทางไหนกลับไปทางนั้นเรอัลมาดริดจ๋อยลิเวอร์พูลปฏิเสธที่จะพูดคุยเรื่องดีลการคว้าตัวเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โน เทนส์ไม่ได้มีไว้ขาย หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีข่าวลือออกมาจากทางฝั่งสเปนว่าสโมสรเรอัลมาดริดกำลังมีความสนใจที่จะดึงตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาระดับโลกของลิเวอร์พูลไปค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบอร์เนเบลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และมีข่าวรายงานมาว่าทีมราชันชุดขาวต้องการเสริมผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเพื่อแทนที่ดานิเอล กาบาฮาวที่มีอายุเกิน 30 ปีและฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงขาลง โดยตามรายงานจากเอลสนาเซอองนาวสื่อสิ่งพิมพ์ในประเทศสเปนก็ได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรเรอัลมาดริดได้ทำการสอบถามข้อมูลและความเป็นไปได้ดีนิวของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาหมายเลข 66 ของลิเวอร์พูล ถึงโอกาสในการย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยทางเรอัลมาดริดพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน 72 ล้านปอนด์ให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาปล่อยตัวแบ็คขวารายนี้ออกจากทีมให้กับพวกเขาโดยหลังจากที่ทางลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอดังกล่าวแล้วนั้นทีมงานลิเวอร์พูลก็ได้ตอบปฏิเสธในทันทีทันควันและไม่อนุญาตให้มีแม้แต่การพูดคุยกับตัวนักเตะโดยทางลิเวอร์พูลแจ้งว่าเทนส์อเล็กซานเดอร์โนคือนักเตะคนสำคัญของทีมเป็นสเกลเซอร์ขนาดแท้และเขาก็ไม่ได้มีไว้ขายซึ่งนั่นก็ทำให้ทางทีมงานเรอัลมาดริดต้องม้วนสื่อกลับสโมสรแทบไม่ทันเพราะทางลิเวอร์พูลไม่ได้เจรจาด้วยเลยดังนั้นน่าจะพอเป็นคำตอบในระยะยาวได้เลยนะครับว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นและแม้จะมีข้อเสนอที่ดีขนาดไหนมาที่สโมสรลิเวอร์พูลก็ตามคงไม่มีวันที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอนโดยฤดูกาลนี้นะครับเทนส์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาในวัย 23 ปีกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมหลังทำแล้วถึง 16 แอสซิสต์กับอีก 2 ประตูจากการลงสนาม 31 นัดในทุกรายการ โดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะที่เจ้าตัวทำไปแล้วนะครับ 11 แอสซิสต์และขึ้นนำเป็นอันดับที่ 1 ที่นักเตะทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกร่วมกับโมซาลาห์ที่ 11 ครั้งและเชื่อได้ว่าหลังจบการนี้นะฮะเทนส์อเล็กซานเดอร์โนน่าจะทำได้เกิน 15 ครั้งได้อย่างแน่นอนในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งนั่นอาจจะทำให้แบ็คขวารายนี้กลายเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปอีกครั้งหนึ่งหลังจบฤดูกาลนี้นะครับไม่ได้มีไว้ขายนะจ๊ะ วิลล่าตาลุกโจโกเมสแลงชิ่งลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้หมดความอดทนสื่อดังเมืองผู้ดีปูนะครับว่าโจโกเมสปะกำลังลิเวอร์พูลเล็งที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังไม่ค่อยแฮปปี้กับบทบาทตัวสำรองอดทนในถิ่นแอนฟิลด์ โจโกเมสนะครับกองหลังเลือดผู้ดีของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะพิจารณาอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากไม่ค่อยได้รับโอกาสโชว์ฝีเท้าตามการรายงานจากเดอะมิลเลอร์สื่อของอังกฤษในวันพฤหัสบดีที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ โกเมสได้ลงเล่นเต็มเกมในศึกเอฟเอคัพรอบที่ 5 ที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเชือดนอริชซิตี้ 2-1 เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ 2 มีนาคมแต่เพิ่งเป็นเกมที่ 14 ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้เท่านั้นเนื่องจากในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั้นกุนซือเจอร์เก้นคล็อปนิยมใช้งานเวอร์กิลฟานไดค์เจอร์มาติปรวมถึงผู้มาใหม่อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้มากกว่านะครับ ด้วยเหตุผลดังกล่าวเดอะมิลเลอร์อ้างว่าประกันหลังในวัย 24 ปี ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา ไม่ค่อยพอใจกับบทบาทตัวสำรองในถิ่นแอนฟิลด์และอาจจะมองหาช่องทางในการย้ายทีมก่อนเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ ปัจจุบันโจโกเมสเหลือสัญญากับหงส์แดงจนถึงสิ้นสุดมิถุนายนในปี 2024 โดยเชื่อกันว่าเจ้าตัวกำลังได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าของกุนซือสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมลิเวอร์พูลตอนนี้โจโกเมสซึ่งย้ายมาจากชาลตันแอตแลนติกเมื่อปีช่วงซัมเมอร์ 2015 ลงเล่นกับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งสิ้น 135 นัด โดยยังทำประตูให้กับทีมไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ใครแชมป์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์คะแนนแมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูลท้ายซีซั่น จะแม่นหรือเปล่า แฟนๆต้องเซฟไว้ดูเลยนะครับว่าจะแม่นหรือเปล่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลจะเก็บเพิ่มกันอีกทีมละกี่คะแนนในช่วงที่เหลือของซีซั่น มันมาอีกแล้วนะครับสำหรับซูเปอร์คอมพิวเตอร์เว็บไซต์ 530S ซึ่งเป็นเว็บไซต์ประมวลผลวิเคราะห์หาข้อมูลเพื่อหาคะแนนที่แมนเชสเตอร์และลิเวอร์พูลจะทำได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล 2021 ถึง 2022 หลังทั้งสองทีมกำลังคั่วลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอย่างสนุกสุดมันสูสี ในเวลานี้นะครับแมนเชสเตอร์นำเป็นจ่าฝูงโดยลงเล่นไป 27 นัดมี 66 แต้ม ส่วนลิเวอร์พูลของเราเล่นไป 26 นัดนะครับมี 60 แต้มนะครับสำหรับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นี้นะครับชอบออกมาวิเคราะห์และก็เจาะลึกเหลือเกินนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์นะฮะและบางครั้งก็ถูกบางครั้งก็ผิดนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบของการประมวลของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าแมนเชสเตอร์จะเก็บเพิ่มได้เป็น 25 คะแนนจาก 11 นัดสุดท้ายส่วนลิเวอร์พูลของเราจะเก็บได้ 26 คะแนนจาก 12 นัดสุดท้ายนะครับกับบทสรุปนะครับสุดท้ายแมนเชสเตอร์จะเป็นแชมป์ด้วยกันทำไปถึง 91 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลของเราจะจบด้วยรองแชมป์ซึ่งจะทำไป 86 คะแนนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ